แล้วก็อย่างตี้ว่าก็คือช่วงนี้เจียงใหม่ของเฮาอากาศเย็น ต้อนฮับท่านนายกอย่าง แต่ว่าเปิ้นมาแบบอบอุ่นเนอะ
แม่นแล้ว
ถ่ายรูปกับปี้น้องจาวเจียงใหม่ของเฮาน่าฮักขนาดเลย
แม่นแล้ว
ครับผม แล้วก็เฮาสามารถติดตามกั๋นได้ตี้เพจกรมประชาสัมพันธ์
เจ้า
ซึ่งคุณสมสกุลก็จะได้ไปเกาะติดแล้วก็ไลฟ์สดตวย
แม่นแล้วนะเจ้า พร้อมด้วยกับคุณเอกนรินทร์ ใจมโน ติดตามกั๋นได้เลยนะเจ้า ช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะเจ้าเนาะ
ครับ
มาผ่อแหมนึ่งเรื่องเจ้า คุณผู้ชม เอามาเตือนกั๋นแหมแล้วนะเจ้า เรื่องของก๋านขับรถเร็ว บ่ดีขับรถเร็ว
ครับ
อันนี้เป๋นอะหยังตี้น่ากลัวแล้วก็อันตรายนะเจ้า ปี๋ใหม่นี่ใผเหยียบมิดนี่เช็คได้เลยนะเจ้า ระวังว่าจะโดนใบสั่งบ่ฮู้ตั๋ว เอามาจากเพจเจียงใหม่นิวส์นะเจ้า เปิ้นบอกว่าผ่านพ้นไปละช่วงปี๋ใหม่
ครับ
ใผหลายคนออกไปแอ่ว หลายคนขับรถกลับบ้าน ไปหาครอบครัว แต่บางคนเนี่ย บางจุดอาจจะ เปิ้นฮ้องว่าหย่ำคันเร่งเวยเกินไปอะ ฟั่ง ฮีบอี้นะ
ครับ
หื้อไปเถิงบ้านเวยๆ แล้วก็บ่ฮู้ตั๋วว่า โห ได้ขับรถเร็ว แล้วจะมีใบสั่งจราจรมาเป๋นตี้เรียบร้อย แล้วอย่างเนี้ยบ่ฮู้คิงเนาะ บ่ฮู้คิง บ่ฮู้หาหยังอะ อ้าว ก็บ่ฮู้อะ ก็ขับรถ ขับบ่ได้ แต่ละตั๋วเก่าโดนไปละ
ครับ
ก็ไปเช็คกั๋นได้ นี่เลยเจ้า ตรวจสอบใบสั่งออนไลน์ตางเว็บไซต์ ptm.police.go.th นี่
ตี้สามารถแสดงประวัติการได้รับใบสั่งจราจรนะครับ สามารถตรวจสอบการค้างชำระได้ตวย
เจ้า
ว่าเฮามีใบสั่งค่าปรับอะหยังตี้ค้าง หรือว่าดำเนินการชำระได้ทันทีแหมตวยนะครับ
แม่นแล้ว
ซึ่งหากโดนใบสั่งเนี่ยสามารถ ใผตี้บ่ยอมเสียค่าปรับเนี่ย เวลาไปต่อ พรบ. หรือว่าเสียภาษีรถประจ๋ำปี๋ เปิ้นบอกว่าต้องชำระพร้อมในก๋านต่อภาษีตวย ก็คือเฮา
เป๋นก้าภาษีประจ๋ำปี๋รถนั่นน่ะ คุณผู้ชม พรบ. นั่นน่ะ
ก็คือเฮาจ่ายก่อนดีกว่าเนาะ บางทีบางคนไปแล้ว เออ ไปเจอใบสั่งตี้ค้าง
แม่น
ก็ต้องชำระหื้อเสร็จก่อนตี้จะได้ต่อภาษี
แม่น ถ้าคุณบ่ชำระคุณก็ต่อ พรบ. รถบ่ได้ กองต่อ พรบ. รถบ่ได้ เผื่อเกิดเหตุอะหยังตี้เฮาบ่คาดคิด
ครับ
เอาล่ะ ผิดกฎหมายเด้อ
แม่น ต้องเป๋น ptm.police.go.th เต้าอั้น แม่น ต้องระวังในเรื่องของลิงก์ปลอมตวยเนาะ
แม่นแล้ว
ช่วงนี้มีส่ง SMS ไปหื้อกดลิงก์ในเรื่องของคุณได้รับใบสั่งจากจราจรจังหวัดเชียงใหม่อะ
นี่ก็น่ากลัวนะเจ้า ก็ติดต่อตางเจ้าหน้าที่ดีที่สุด